คิดอะไรอยู่เหรอ หรือว่าคิดถึงย่างกุ้ง
แปลกนะคะ อยู่ที่นู่น ก็คิดถึงที่นี่ อยู่ที่นี่ คิดถึงที่นู่น ไม่ได้คิดถึงที่ที่ตัวเองอยู่เลย
งั้นผมออกไปข้างนอกไหมเผื่อคุณจะได้คิดถึงผม <laughs> นี่ ถ้าคุณต้องไปที่อื่นเนี่ย รู้ไว้ด้วยนะว่าผมรออยู่ รีบกลับมานะ อย่าหายไปนาน
นี่คุณเชื่อแล้วเหรอคะ?
คือเอาตรงๆนะผมก็ไม่อยากโกหกคุณ <coughs> ผมยังไม่เชื่อ แต่ ผมก็แทงกักไว้ก่อนไง เผื่อว่ามันจะ มีอะไรเกินขอบเขตที่ผมจะรู้ได้